ใช้งบเท่าไหร่กันบ้างถึงจะเปิดอู่ได้1อู่มาชมกันค่ะ ลิฟต์ยกรถคานบนนะคะ รองรับน้ำหนักได้ 5 ตัน ความกว้างระหว่างเสาอยู่ที่ 2.9 เมตร เสาสูง 3.8 เมตรนะคะ มีเซ็นเซอร์ตัดอัตโนมัติ ตัวซ้ายมือจะเป็นตัวปลดล็อกสองข้าง ส่วนขวามือจะเป็นปลดล็อกข้างเดียวนะคะ ทั้ง 2 ตัวสเปคเหมือนกันต่างที่ระบบปลดล็อกนั่นเองนะคะสำหรับปลดล็อกสองข้าง ระบบดั้งเดิมที่คุ้นเคยเหมาะสำหรับงานช่างที่ชอบระบบควบคุมแบบเมนวล หากช่างชำนาญการปลดล็อกสองข้างก็สามารถใช้งานได้อย่างมั่นใจ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 56,000 บาทนะคะสำหรับปลดล็อกข้างเดียวเหมาะกับงานที่ต้องการความคล่องตัวสะดวกรวดเร็ว ดึงคันโยกครั้งเดียวก็ปลดล็อกพร้อมกันทั้งสองข้าง ไม่ต้องเสียเวลาเดินนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 68,000 บาทค่ะ ด้านหน้าที่เห็นนะคะก็จะเป็นชุดสำหรับทำช่วงล่างนะคะ จะประกอบไปด้วยถังรองถ่ายน้ำมันเครื่องสำหรับเปลี่ยนถ่ายของเหลว พร้อมกับชุดขันกรองนะคะ ถังเติมน้ำมันเกียร์มือโยกนะคะ แท่นยกเกียร์ที่สามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง 0.5 ตัน แม่แรงตะเข้ 3.5 ตันแบบโหลดเตี้ย ลงนิ่มขึ้นสบายมาพร้อมกับ 3 ขาค้ำ มีทั้ง 2 ขนาดนะคะ 3 ตันแล้วก็ 6 ตันนะคะ บาซูก้าที่จะช่วยยิงยางขึ้นขอบได้ง่าย ๆนะคะ ส่วนราคาแต่ละตัวนะคะ ก็จะขึ้นให้ดูด้านบนนะคะ มาดูปั๊มลมกันบ้างค่ะ ลูกค้าค่อนข้างใช้ลมเยอะ จึงเลือกเป็นปั๊มลมขนาด 300 ลิตร 4 แรง 2 หัวสูบ เครื่องสามารถทำงานหนักได้อย่างต่อเนื่องไม่ต้องรอเติมลมบ่อยนะคะ ตัวนี้ราคา 32,000 บาทค่ะ รองรับงานหนักได้หลากหลายด้วยแท่นอัด 30 ตัน สามารถใช้งานได้กับงานซ่อมบำรุง ชิ้นส่วนรถยนต์ การถอดใส่ลูกปืนนะคะ ตัวแท่นอัดเองนะคะ เหล็กหนาพิเศษนะคะ รองรับแรงกดได้ดี ใช้งานได้ยาวนาน ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 18,500 บาทค่ะ เครื่องถอดยางล็อกลมพร้อมแขนกดตัวฮิตตัวนิยมนะคะ ตัวนี้ใช้งานง่ายและรวดเร็วทุกขั้นตอน สามารถทำงานได้คล่องตัวและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในราคา 43,000 บาทค่ะ เครื่องถ่วงล้อนะคะ ที่มาพร้อมกับฝาครอบป้องกันเศษหินที่ติดมากับล้อ อีกทั้งใช้งานง่าย แค่เอาฝาครอบลงเครื่องทำงานอัตโนมัติ ค่าถ่วงแม่นยำราคา 25,000 บาท ทั้งหมดที่เห็นนี้นะคะ ราคายังไม่รวมค่าเดินทาง ต่างจังหวัดนะคะ แล้วก็มีบริการติดตั้งสอนการใช้งานให้ฟรี มีบริการหลังการขาย 1 ปีนะคะ ขายจริง ส่งจริง รับประกันจริงนะคะ ทางบริษัทมีโปรโมชั่นมากมายให้เลือกหลากหลายชุด และสามารถปรับตามความต้องการได้ตามงบประมาณที่คุณสามารถคุมได้อีกด้วยนะคะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ